เอ้าสวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับเรื่องของกูอีกแล้ววันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดีวะ
เที่ยวไหนอะผมอยากไปเที่ยว
ลพบุรี
ไปดูลิง
ไปลพบุรีป่ะงั้นจบคลิปแค่นี้นะเราไปลพบุรีกันโอเคเราไปลพบุรีกันเลย
โอเค ไม่ได้เราจะไปตกหมึกวันนี้ผมอยากไปตกหมึก
อยากกินหมึกว่ะ
แต่มีคนสายวันนี้
ใครวะ
ไม่ยอมตื่น
เราก็รอแม่งตั้งนานไอ้เหี้ยแม่งโอเปร่าใส่กูเลยเมื่อคืน
นั่งอมฟันนอนอมฟันโอ้ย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 
จะไปที่ไหนกัน
ไปพัทยานะครับวันนี้
ไปพัทยาไปตกหมึกกัน
เดี๋ยวไปตกหมึกกัน แล้วก็ไป
เขาบอกว่าหมึกเนี่ยขึ้นมาจากน้ำเนี่ย
มันจะอยู่ในน้ำมันจะละลาย
ฮะ
แต่พอขึ้นมาบนน้ำมันจะไม่ละลายจะไม่เขียน
โอเคครับไป
โอเคครับ คุณครูคะ เจอเด็กป่วยหนึ่งคนค่ะ ตอนนี้ขอขึ้นอืดแล้วค่ะคุณครู เรายังมีหน่วยกล้าตายควบคุมกันอยู่นะคะ
ไอตอนนี้เราอยู่บางบัวทองแล้ว ใช่ อย่างเงี้ย
เรามาที่ไหนกันต่อครับพี่
อันนี้เรามาที่อะไรนะ ร้านอะไรนะ
ร้านทีเมอร์เมด
ทีเมอร์เมด
เป็นร้านอะไรพี่
เดี๋ยวเราเป็นบรรยากาศแบบคาเฟ่
คาเฟ่สบายสบาย
คาเฟ่ริมทะเลฮะบรรยากาศดีที่นี่
ยังไงต้องเข้าไปดูกัน
ไม่เดี๋ยว พบกับพวกเราเรื่องของกู Channel
ดีจัด
วันนี้ก็มาที่ร้านวันนี้ที เน่าหรือเปล่าเนี่ยวันนี้เราก็มาที่ร้านทีเมอร์เมดนะครับ
แล้วสวยร้านสวยดี
ร้านสวยประมาณจริงร้านสวยมากเลยฮะใช่บรรยากาศรอบๆตัวก็สวยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองชมบรรยากาศดูนะ
สาวๆก็สวย
สวยไหม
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 สวยนะ
สวยนะสวยจริงพนักงานก็สวย โอเคครับยังไงเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันก่อนแล้วกัน
เป็นไงพี่อร่อยไหม
พิซซ่าอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยไหม
พิซซ่าอร่อยมากเลยอ่ะ ฮะ ไก่หัดใหญ่ ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวมันมีโซดา
ไม่สั่งอะไรแล้วอ่ะ
ยังมึงมาไม่ต้อง
มึงสั่งกูเป็นพ่อกูเลยเนี่ย
กินกันไม่ทั่วถึง
ไม่เอากินไม่ได้อยู่ไหมว่า
ครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะตอนนี้เรานอนคู่กันนะ
<laughs> วันนี้ได้ดุยๆกัน
ดุยดุย
เดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักดีกว่า
มาดูห้องพักกันดีกว่า ห้องเบอร์
40
408 ใครจะเอาไปแทงหวยก็ตามสบายเลยนะมาดูกันนะ ว้าว
เปิดไฟ
ห้องพักนะฮะเสียบการ์ดนะฮะ นี่ไฟก็จะเปิดนะฮะ มีระเบียง นี่ฮะมีที่นอนสองที่นอนระเบียง มีระเบียง
ห้องก็โอเคนะพี่โอเคนะ
โอเคอยู่นะโอเคอยู่ใช้ได้เลยนะฮะเดี๋ยว พอเสร็จจากเนี้ยเดี๋ยวเราเก็บข้าวเก็บของกันแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นน้ำกัน ไอ้เหี้ยแม่งโอเปร่าใส่กูเลยเมื่อคืน
โคตรเหม็น โคตรเหม็นเลย
อ่ะ มาจบไปแล้วนะครับกับการเล่นน้ำ สนุกมากเฮ้ย หันเป็นไงบ้างวันนี้
ครับ ไปน้ำแล้วมันนะ
มันมากนะ
<laughs>
อ่ะโอเคฮะจบไปแล้วนะกับ <laughs> เดี๋ยวเราจะไป
ไปไหน บอกเขาก่อนว่าไปไหน เอามึงไม่พูดแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปแหลมต่อนะ แหลมอะไรนะ
แหลม Twenty Five House ครับ
เดี๋ยวลิขสิทธิ์ โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่แหลมนะ เดี๋ยวเราขอไปอาบน้ำก่อนเตรียมตัวก่อน
อาบน้ำอาบท่านะครับ
อาบท่านี่อาบไง
อาบท่ามันเล่นอะไรอีกแล้วเล่นอีกแล้ว
อาบงี้ไหม อาบงี้อาบท่ามันเป็นท่า
อ๋อเหรอได้
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แหลมนะฮะ
โอเค ซ้ายมือเลยเข้าไปห้องน้ำรีสอร์ท อ้าว ออก ได้แล้วเว้ย
ได้ว่า
มาเลยพรุ่งนี้ลงไม้ เปลี่ยนสปีดโลมาแล้วเนี่ย ไฮไลท์เลยอ้าวออกเลยเนี่ย มาถ่ายรถใช่ไหมเนี่ย
มาแล้ว เรามาถึงแล้วนะที่จะไปตกหมึกกันนะ ทางนู้นนะจะเป็นท่าเรือนะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไป
ไปไหน
ตกหมึกฮะ
ไปเกี่ยวเบ็ด
ใช่ฮะ
แจ๊ะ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 
แจ๊
ไป
อ่ะไปเดี๋ยวเราไป
เราไปตกหมึกกันดีกว่า
ตกหมึกกันนะฮะ เดี๋ยว ไปชมบรรยากาศบน
คาเฟ่
แพเลยคาเฟ่อะไรนะ
คาเฟ่ คาเฟ่ตกหมึก Color Ocean แจ๋ว
ไปครับผม
ข้อมูลดีเป๊ะ
เรากำลังจะไปขึ้นเรือกันนะจ๊ะ
ไปไหน ตอนนี้เรารอเรือ ลำไหนก็ไม่รู้
ชาวเล
ไปไหน
ยังลงเลฮะ
ฮะ
ขณะนี้เราได้เบ็ดมาแล้วนะฮะที่จะใช้ตกหมึก วิธีตกก็ไม่มีอะไรก็ปล่อยไอ้ตัวนี้ลงไปข้างล่างนะแล้วก็ เนี่ย ผมจะหมุนขึ้นมาให้ดูนะฮะ นี่ปล่อยตัวนี้ลงไป แล้วเราก็ยกมันขึ้นปึ๊บ มันเป็นการล่อให้ปลาหมึกมาเกาะนะฮะ ประมาณนั้นที่ผมเข้าใจนะ
นี่เหรอ เราจะมากินกับข้าว กุ้ง ส้มตำ หมูไก่
นะคะ
กินทุกอย่าง
ขอดูเมนูหน่อยค่ะ
เราจะกินทุกอย่าง
ราคาก็
ไม่แรง ถือว่าไม่แรงนะ
ค่ะ ปกติอาหารทะเล
ปกติ เมนูก็หลากหลาย
คิดว่าพวกพี่เป้จะตกหมึกได้ไหม
ยากอ่อนไอ้พวกนี้มันกระจอก
อย่า
ตกไม่ได้หรอกรอดูเนี่ยรอดูผมเนี่ยรอดูพี่เนี่ย
เขาให้เลือกเบ็ด
ติด เอาไง เดือดเลยนะฮะ
เป็นไงเดียว นี่ครับเราจะมาพาดูบริเวณชายฝั่งของพัทยานะครับ อันนี้จะเป็นพัทยาเหนือ พัทยาเหนือนะครับ แล้วก็พัทยากลาง แล้วมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันจะรู้เลยว่าเป็นพัทยาใต้ อันนู้นจะเป็นพัทยาใต้นะครับ เป็นท่าเรือที่เราขึ้นกันมา บรรยากาศกลางคืนนี่สวยมากครับ
บรรยากาศดีนะ
บรรยากาศดีมากๆ
ขึ้นมาข้างบนเราได้สัมผัสอีกมุมหนึ่งนะ อีกบรรยากาศหนึ่งที่แบบว่า สงบสงบ จะสงบเงียบ
ก็ไม่ใช่ว่าจะมาตกหมึกอย่างเดียว บรรยากาศที่พักผ่อนก็มีให้
ใช่ เราจะไม่ได้แบบว่ามาใน feel ที่แบบว่าเฮ้ย โบกเวกตกหมึก
ใช่
ไม่ใช่ เราก็มีแบบมุมแบบว่าสวยๆของเมืองพัทยาเหมือนกันนะฮะ เราจะได้ดูทุกมุมเลย เหนือใต้
ใช่ มันจะเป็นอะไรที่สวยมาก บรรยากาศข้างนอก
ครับ ไม่มีใครเต้นด้วยเลย
เฮ้ย ป่าสู้ไอ้ป่าสู้ ไอ้เหี้ยโอ้ย มาแล้วครับ โอ้โหสุดยอดเย้ ไอ้เหี้ยได้ปลาแล้วเว้ยทริปนี้ได้ปลาแล้วไม่เป็นเบสแล้วนะ ปลาเหี้ย โอเคแล้วครับ ไปแล้ว มีปลากิน กินก้างมันนะ
เราไม่ดีมุโตะ
เธอบอกวันนี้มีเรา สองคน เพียงคำพูดลมลมลางลางเท่านั้น ที่เธอพูดหลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็น เหมือนเก่า ตลอดไป เหมือนก่อน เพราะฉันมีเพียงหยดน้ำตา ที่มันไหลออกมา แต่เหตุมันคงเป็นเพราะเธอทำฉันเจ็บ มีเพียงหยดน้ำตา ที่มันไม่มีแม้ค่า แต่เจ็บข้างในมันลึกจนการจะขาด ใจ ขอบคุณครับ
ไปหนูกลับโต๊ะลูก กลับโต๊ะได้ลูก โอเคโอเค